สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมนั่งอยู่บนรถเมล์สาย 205 3-51 ก็ออกมาจากอู่รถเมล์คลองเตย เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเกษมราษฎร์ ป้ายข้างรถก็แจ้งบอกว่าคลองเตยพระราม4 สาทร BTS ตลาดพลู เดอะมอลล์ท่าพระ ถนนตก พระราม3 นราธิวาส คลิปนี้ก็จะมารีวิวรถเมล์สาย 205 3-51 วนซ้าย ก็มีสมาชิกที่รับชมขอกันเข้ามานะครับ ก็ดูวนขวาไปแล้ว อยากจะดูวนซ้ายยังงงๆอยู่ ผมก็จึงทำคลิปเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับได้ทราบข้อมูลและเส้นทางจริงทั้งไปแล้วก็กลับของรถเมล์สายนี้ ซึ่งเป็นสายที่เกิดจากการปฏิรูปรถเมล์ว่าผ่านตรงไหนบ้าง เพื่อจะได้ลดอาการงงๆ แล้วก็หงุดหงิดใจลงไปได้บ้าง ก็จะทำแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เส้นทางก็จะเริ่มจากการเดินรถที่ 4 คลองเตย เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเกษมราษฎร์ ถึงแยกเกษมราษฎร์ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามที่ 4 ผ่านแยกคลองเตย ไปจนถึงแยกวิทยุ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสาทร วิ่งตรงขึ้นสะพานตากสิน ผ่านถนนกรุงธนบุรี ผ่านแยกตากสิน เข้าถนนราชพฤกษ์ พอถึงแยกรัชดาราชพฤกษ์ก็เลี้ยวซ้าย เข้าถนนรัชดาภิเษกผ่านเดอะมอลล์ท่าพระ ผ่านแยกมไหสวรรค์ แยกบุคโล ข้ามสะพานกรุงเทพ ผ่านแยกถนนตก เข้าถนนพระรามที่ 3 เมื่อถึงแยกพระราม3นราธิวาสก็เลี้ยวซ้าย เข้าถนนนราธิวาส ผ่านแยกรัชดา แยกจันทน์ ถึงแยกสาทร ถนนนราธิวาส เลี้ยวขวานะครับ เข้าถนนสาทร วิ่งตรงจนถึงแยกวิทยุ จากนั้นเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง เข้าถนนพระรามที่ 4 ผ่านวันแบงคอก ผ่านซอยบอนไก่ แยกคลองเตย แยกพระราม4 จากนั้นก็เลี้ยวขวาตรงแยกเกษมราษฎร์นะครับ แล้วก็ไปเข้าอู่คลองเตยนะครับ สิ้นสุดการเดินทาง ผมออกมาจากอู่คลองเตยนะครับ ก็ผ่านแยกเกษมราษฎร์เลี้ยวซ้าย ตอนนี้ก็อยู่บนถนนพระรามที่ 4 ด้านหน้าซ้ายมือนะครับ ก็เป็นตลาดคลองเตย ก็มีผู้คนมายืนรอรถโดยสารกันมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่ขึ้นกันที่ผมนั่งมา มองแล้วก็รู้สึกงงๆนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านแยกพระรามที่ 4 ผ่านแยกคลองเตย ก็จะผ่านนะครับการไฟฟ้านครหลวงนะ ผ่านซอยโรงงานยาสูบ ลอดใต้ด่วนเฉลิมมหานครนะครับหลังจากนั้นก็ ผ่านซอยบ่อนไก่ วันแบงคอกนะครับนั่งมาได้นะ205นะครับ นั่งมาได้เลยนะครับ205 3-51ผ่านวันแบงคอกผ่านบ่อนไก่ซอยปลูกจิต ก็วิ่งตรงมานะครับจนถึงแยกวิทยุจากนั้นเลี้ยวซ้าย เข้าถนนสาทร ก็จะผ่านแยกถนนสวนพลู ก็มาถึงแยกสาทรนราธิวาสนะครับรถคันนี้ก็จะวิ่งตรงนะถ้าเกิดเป็นแบบ วนขวานะครับเขาจะเลี้ยวเข้าไปที่ถนนนราธิวาสนะ แล้วก็ไปพระราม3นะครับแต่ของผมนี่จะวนซ้ายนะครับก็วิ่งตรงเลยนะคือวิ่ง ฝั่งมุ่งหน้าข้ามสะพานตากสินเลย ก็จะวิ่งผ่าน สถานี BTS เซนหลุย สถานี BTS สุรศักดิ์ ผ่านตึกหุ่นยนต์นะครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนโฉมแล้วนะ ตึกหุ่นยนต์ไม่มีแล้วนะครับ ก็ผ่านอาคารหอการค้าไทยจีน ด้านซ้ายก็เป็นถนนเจริญราษฎร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกสาทรสุรศักดิ์ ด้านซ้ายนะครับ ถ้าวิ่งตรงไปก็เป็นถนนเจริญกรุงนะ ตรงนั้นก็เป็น BTS ตากสินนะครับ ท่าเรือสาทร แต่ว่ารถที่ผมนั่งก็จะขึ้น ข้ามสะพานตากสินนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นสะพานตากสินมาแล้ว แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้โห ตอนนี้น้ำสีแดงเลยนะ ขึ้นมาเต็มฝั่งเลย น้ำจะท่วมกรุงเทพหรือเปล่า นะครับ ใครว่าน้ำท่วมกรุงเทพบ้าง ขึ้นสะพานตากสินมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงลงจากสะพาน ข้ามมาฝั่งกรุงเทพฝั่งธนบุรี เข้าถนนกรุงธนบุรี ตอนนี้วิ่งอยู่ช่องด้านในนะครับ รับผู้โดยสารไม่ได้นะ เดี๋ยว รถ 205 คันนี้ก็จะต้องเบี่ยงไปทางซ้าย เพื่อไปใช้คู่ขนานนะครับ จะได้รับผู้โดยสารได้ ก็เบี่ยงเข้ามาแล้วนะครับ รับผู้โดยสารที่ ขึ้นลงจากสถานีกรุงธนบุรีหรือว่า BTS วงเวียนใหญ่ ผ่านหมดนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านแยกตากสิน ก็เป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ด้านหน้าก็เป็น BTS สถานีโพนิมิตร ตรงนี้ก็เป็นถนนราชพฤกษ์ ผมเดินทางออกมาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับหรือว่าประมาณบ่ายสามกว่าๆนะ เกือบจะ4 โมงเย็นแล้วล่ะ ผู้โดยสารก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเป็นสายที่วิ่งใหม่ ก็มาถึงแยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนรัชดา รถคันนี้ก็จะผ่านด้านหน้าเดอะมอลล์เลย ก็เป็นเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับ ป้ายโดยสารรถหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์ท่าพระ ก็ผ่านแยกมไหสวรรค์ ตอนนี้ก็วิ่งตรงเลยนะครับวิ่งตรงยาวเลยนะ ผ่านแยกมไหสวรรค์เข้าถนนมไหสวรรค์ รถคันนี้ก็เป็น 205 แบบวนซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่ วิ่งแตกต่างกับวนขวาก็คือเหมือนไปและกลับ ก็สลับกันนะครับมีวนซ้ายวนขวา ก็ผ่าน แยกบุคโล ตอนนี้ก็จะวิ่งตรงอย่างเดียวเลย นะครับผ่านแยกบุคโลก็มาขึ้นสะพานกรุงเทพ น้ำเจ้าพระยานะครับโอ้โหขึ้นเต็มเลย น้ำขึ้นสูงเลยนะตอนนี้นะ ก็ลงมาจากสะพานกรุงเทพนะครับ ลงมาแล้วด้านหน้าก็เป็นแยกถนนตกถนนเจริญกรุง ด้านซ้ายไปเลยนะครับด้านซ้ายก็เป็นถนนเจริญกรุงนะ ผมก็วิ่งตรงนะครับผ่านแยกถนนตก เข้าถนนพระรามที่3 วิ่งพระรามที่3นะครับตอนนี้ก็มาถึง BRT นะ เจริญราษฎร์ ตรงนี้ก็มีศูนย์การค้าอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือ Terminal 21 พระราม3นะครับอาคารใหญ่ๆนะสี ออกไข่ไก่ไข่ไก่ด้านขวานะครับ ก็เป็น Terminal 21 พระราม3ผมเห็นมีการซ่อมแซม สะพานข้ามแยกนะบริเวณแถวถนนพระรามที่3นะครับ ก็ผ่านแยกเจริญราษฎร์ แล้วก็จะไปผ่านแยกสาธุ ด้านหน้าก็จะเป็นแยกรัชดาพระราม3ด้านบนจะเป็นสะพานพระราม9ด้านซ้ายตรงไปนะครับไปถนนสาธุได้ ตอนนี้ผมก็ผ่าน แยกรัชดาพระราม3ลอดใต้สะพานพระราม9สำหรับรถเมล์สายต่างๆนะครับผมมีโอกาสนะก็จะ ค่อยๆทำไปนะครับ ก็มีหลายสายนะ ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับก็คือ รถบางสายหาตัวยากมากเลย บางทีไปนั่งรอนะครับ1 ชั่วโมงก็ยังไม่เห็นตัวนะ ก็อยู่ในช่วงปฏิรูปนะครับ บางครั้งไม่วิ่งยาวๆนะเป็นรถเสริมบ้างอะไรบ้าง บางทีกว่าจะได้ทักสายนะครับบางทีผมก็ไปรอ ครั้งสองครั้งเลยนะ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับเอาจนได้ ด้านซ้ายนะครับก็เป็นถนนยานนาวานะ ตรงนี้ก็ผ่านแยกยานนาวา นี่นะครับด้านล่างของ สะพานยกระดับนะก็มีเครื่องจักรนะครับมีการซ่อมแซม สะพานอยู่นะ ตรงนี้ก็เป็นแยกถนนวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับด้านซ้ายเป็นถนนวงแหวนอุตสาหกรรม ถนนพระราม3นะครับก็จะผ่านตั้งแต่ถนนตกเลยนะครับขึ้นสะพานกรุงเทพผ่านถนนตกจนไปถึงแยก พระราม3นราธิวาสนะครับ รถคันนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนนราธิวาสนะครับ ไม่ผ่าน โรงเรียนนนทรีวิทยานะไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงแยก พระราม3นราธิวาสนะครับก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ก็วิ่งตรงยาวเลยนะครับจนไปถึงสาทรเลยนะ วิ่งยาวเลยนะครับ ช่วงนี้ก็มีฝนฟ้านะครับตกลงมา เป็นช่วงๆนะ บางจุดนะครับก็ตกลงมา ก็ลอยไปเรื่อยๆนะ ฝนฟ้านะครับตอนนี้ไม่แน่ไม่นอน บางทีเห็นแดดเดี๋ยวก็มืดแล้ว ก็ผ่านแยกรัชดานะครับ ลอดใต้ทางด่วนเฉลิมนคร ตรงนี้นะครับเป็นถนนรัชดาภิเษกนะ ก็เป็นจุดตัดพอดีนะครับตัดกับถนนนราธิวาส ตอนนี้ผมมาถึงแยกถนนจันทร์ ตรงนี้เป็นแยกถนนจันทร์ ก็มีการทำ ทางม้าลายนะครับทำใหม่นะ ดูชัดเจนขึ้น มองเห็นแต่ไกลนะครับ ทางม้าลายรุ่นเก่าเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะ ผมก็มองไม่เห็นอยู่ครั้งหนึ่งนะ ไปเจอทางม้าลายคนกำลังข้ามเนี่ยโอ้โหเบรกตัวโก่งเลยนะ เด็กวัยรุ่นมาข้างหลังบอกว่าลุงมองไม่เห็นเหรอผมเนี่ยอายมากเลยนะ อายตรงที่เด็กวัยรุ่นมันเรียกว่าลุงเนี่ยละ ก็วิ่งตรงยาวนะครับผ่านแยกถนนจันทร์จนมาถึงตรงนี้ก็เป็น แยกนราธิวาสสาทรข้างหน้าจะเป็นถนนสาทร เมื่อมาถึงแยกนราธิวาสสาทรนะครับ ก็เลี้ยวขวานะ มุ่งหน้าไปทางแยกวิทยุนะครับเลี้ยวขวาเข้าถนนสาทร ตรงนี้ก็จะเป็นการย้อนเส้นทางเดิมนะครับ ผ่านแยกวิทยุ ผ่านทางเข้า MRT สถานี สวนลุมพินีนะครับ แล้วก็ผ่าน วันแบงคอก ผ่านซอยปลูกจิต ผ่านซอยบ่อนไก่ ตรงนี้นะครับก็เป็นย่านบ่อนไก่นะ ก็วิ่งตรงนะครับบนถนนพระรามที่4นะ วิ่งยาวมาเลยนะครับ ผ่านแยกคลองเตย ผ่านแยกพระราม4ผ่านตลาดคลองเตย ก็มาถึงแยกเกษมราษฎร์ก็เลี้ยวขวา สิ้นสุดที่อู่คลองเตย ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับมี สมาชิกขอมาครั้งสองครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าอยากทราบเส้นทางวนซ้ายของ 205 3-51 นะครับวันนี้ก็จัดให้เลยนะ ครบถ้วนกระบวนความขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ